เทียบกับ Liberty ห้า หน่อยครับ จับชน อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี ตัวฮิตโคตรๆตอนนี้กับ Liberty ห้า รุ่นพี่เขาที่โคตรฮิตเมื่อก่อน <laughs> สองตัวนี้ก็คือได้ฟังก์ชันแทบจะเหมือนกันเลย ทั้งปรับเสียงโหมดดูหนังเล่นเกมคือมาให้ครบเหมือนกัน ด้านตัดเสียงรบกวนเนี่ย SUNJI รู้สึกว่า อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี คืองัดกับ Liberty ห้า ได้แบบแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ให้สัก เก้าสิบ กว่าเลยครับ ด้านฟังเพลงเนี่ยเบสใกล้ๆกันเลย แต่ Liberty ห้า จะให้เสียงร้องที่ชัดแล้วก็หวานกว่าครับ ส่วนโหมดดูหนัง Spatial Audio ของเขาเนี่ยกลายเป็นว่า SUNJI ชอบตัว อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี มากกว่า เพราะเสียงพูดตัวละครมันมีความธรรมชาติกว่าไอตัว Liberty ห้า มันจะออกแบบซ่าๆแปลกๆนิดนึงนะ ได้เล่นเกมเนี่ยพวก delay อะไรก็คือถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันมากครับ ส่วนคุยโทรศัพท์เป็นยังไงไปลองฟังกัน
แล้วตอนนี้เราจำลองเสียงมันอยู่ข้างถนนเสียงค่อนข้างจะดังเลยกับไมค์ของ soundcore อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี นะ แล้วตอนนี้เราจำลองเสียงมันอยู่ข้างถนนเสียงค่อนข้างจะดังเลยครับกับ soundcore Liberty ห้า
อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี ถือว่าสู้ Liberty ห้า ได้เลยครับ สรุปรุ่นไหนดีกว่า SUNJI ก็ยังให้ Liberty ห้า ดีกว่าครับผม แต่ถ้าเราอยากประหยัดงบไปครึ่งหนึ่งเลย และยังตัดเสียงรบกวนดูหนังหรือว่าคุยโทรศัพท์ได้แบบใกล้เคียงตัว Liberty ห้า ด้วยเนี่ย ตัว อาร์ หกสิบ ไอ เอ็น ซี ก็เป็นตัวที่โคตรคุ้มกว่าเลยครับ ไปลองเลือกกันดูนะ จัดไป